วันนี้พามาดู การใช้ประโยชน์สูงสุดของการใช้พื้นที่ในบ้านที่มี ทำเป็นห้อง แพ็คสินค้าแล้วก็เป็นสตูดิโอสำหรับงานธุรกิจออนไลน์นะครับ เดิมลูกค้าก็เคยใช้ผลงานของเรานะครับ ติดตั้ง ห้องครัว ห้องแม่บ้านด้วยแผ่นผนังหลังคา Sandwich ซึ่งเมื่อธุรกิจหลักๆของลูกค้าเติบโต ก็ต้องขยายพื้นที่ในบ้าน เพราะทีมงานทั้งหมดก็ทำงานอยู่ที่บ้าน ดังนั้นการขยายพื้นที่ต่อเติมต่างๆต้องใช้ความรวดเร็วในการติดตั้ง ทีมงานนี้เก่งมากครับ ทั้งถ่ายแบบเองแพ็คสินค้าเอง ช่วยกันทุกๆคน สนใจเสื้อผ้าสตรีแบบไทยๆลองติดต่อดูตามเพจที่แนบให้นะครับ เพจ Paintedlady หรือต้องการจะก่อสร้างต่อเติมที่มีความสะดวกรวดเร็วคุ้มค่า ด้วย Sandwich Panel ก็สอบถามมาได้นะครับ